สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องโทรศัพท์มือถือของยี่ห้อ INOVO นะคะ วันนี้จะเป็น INOVO I 615 A9 นะคะ จะเป็นรุ่นใหม่ของปี 2560 นะคะ เรามาดูสเปคเครื่องกันเลยนะคะว่ามีสเปคเป็นยังไงนะคะ INOVO I 615 A9 นะคะ จะมีหน้าจอขนาด 5.7 นิ้ว QHD IPS นะคะ ระบบปฏิบัติการ Android 5.1 Lollipop CPU Quad Core 1.3 GHz ความจำในตัวเครื่องที่ให้มา ROM 16 GB RAM 1 GB นะคะ รองรับ SD card ถึง 32 GB ด้วยกันนะคะ กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซล พร้อมแฟลชนะคะ รองรับ 3G นะคะ ใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็ความจุแบตเตอรี่ที่ให้มานะคะ 2,500 มิลลิแอมป์ด้วยกันนะคะ สีที่ให้มาก็จะมีสีทอง สีขาว แล้วก็สีดำ เรามาดูข้างในกล่องกันนะคะว่ามีอะไรมาให้บ้างสำหรับ INOVO I 615 A9 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ หน้าจอ 5.7 นิ้ว ด้านข้างจะเป็นอลูมิเนียม ตัวนี้จะเป็นปุ่มเร่งเสียงลดเสียงนะคะ ที่เสียบหูฟังไมค์ลำโพงนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดกับ memory card แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดเครื่อง ด้านบนก็จะมีที่ใส่ memory เอ้ยใส่ซิมการ์ดอีกช่องหนึ่งนะคะ จะเป็น QHD IPS นะคะ หน้าจอ โอเค เรามาดูข้างในกล่องอีกนะคะว่ามีอะไรอีก อันนี้จะเป็นเคสใส่ PVC นะคะ พับงอได้กันกระแทก แล้วก็หัว USB สาย USB นะคะ เอ้ยไม่ใช่หูฟังค่ะ พูดผิด อันนี้จะเป็นสาย USB นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็ใบรับประกันก็อยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นฟิล์มกันรอยนะคะ เป็นฟิล์มใส เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนะคะ ปัจจุบันโทรศัพท์แทบทุกรุ่นนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กจิ้มสำหรับเวลาถอดใส่เมมหรือว่าซิมด้านข้างเครื่องนะคะ ตัวนี้จะแถมฟิล์มกระจกมาให้ด้วยนะคะ มีทั้งฟิล์มใสพลาสติกแล้วก็เป็นฟิล์มกระจกนะคะ เรามาดูตัวเครื่องกันนะคะ ตัวนี้จะใช้ กระจกนะคะ เพิ่มความเงางามด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ จะถอดฝาหลังไม่ได้นะคะ เรามาดูข้างในเครื่องกัน ว่ามีฟังก์ชันอะไรมาบ้าง ก็มาแล้วนะคะ ใช้เวลาเปิดสักครู่หนึ่ง อันนี้หน้าจอหลักนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 หน้าด้วยกันนะคะ แล้วก็การ นี่นะคะ ให้มา 3 หน้า เมนูก็ที่จำเป็นต้องใช้งานนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย การลื่นไหลของทัชสกรีนก็ใช้ได้นะคะ เรามาดู นี่นะคะ การลื่นไหล เรามาดูปุ่มกดก่อนละกันนะคะ ด้วยความที่หน้าจอ 5 นิ้วกว่านะคะ ปุ่มกดก็ เห็นได้ชัดเจนนะคะ ช่องว่างระหว่างนิ้วก็จิ้มได้สะดวกนะคะ นิ้วมือใหญ่ก็สามารถใช้งานได้ดี ต่อไปเป็นเมนูตั้งค่านะคะ ก็มีเมนูเบสิกค่ะ Wi-Fi Bluetooth SIM card นะคะ การแชร์สัญญาณ Wi-Fi แล้วก็เสียงการตั้งค่านะคะ ส่วนการแสดงผลก็มีให้เลือกนะคะ แล้วก็ตัว อันนี้ก็จะเป็นโหมดหน้าจอ ให้เลือกใช้งาน อันนี้จะเป็นขนาดตัวหนังสือนะคะ เล็กกลางใหญ่ปกติใหญ่มากนะคะ เลือกใช้งานเอาตามใจชอบ ก็เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่สายตาไม่ค่อยดีด้วยนะคะ เพราะมีตัวหนังสือใหญ่มากให้เลือกใช้ อันนี้ก็ฟังก์ชันไปเล่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นระบบ G Sensor นะคะ จะเป็นระบบตรวจจับความเคลื่อนไหว เช่นการปรับเปลี่ยนมุมมอง การแสดงผลหน้าจอแบบแนวตั้งหรือว่าแนวนอนอัตโนมัติเป็นต้นนะคะ ไปปรับใช้งานเอานะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ จะเป็น Smart Wake Up ให้คุณเข้าถึงเมนูที่ใช้งานเป็นประจำได้นะคะ โดยการวาดตัวอักษรในขณะที่อยู่ในโหมด Sleep นะคะ อย่างเช่นตัว M เข้าสู่โปรแกรมฟังเพลงเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้จะเป็นการวาดตัว C ก็จะเข้าสู่หน้าปุ่มโทรออกนะคะ นี่เป็นตัว Z ก็จะเข้าเมนูรายชื่อ ก็ไปเล่นเอานะคะ เลือกใช้งานได้ตามใจชอบ มีอะไรน่าสนใจอีกนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูภาษาตัวเครื่องนะคะที่ให้มา ก็เข้าไปเลือกใช้งานได้ตามใจชอบ ถ้าภาษาไหนไม่เจอก็เข้าไปโหลดที่ Play Store ต่อไปก็จะเป็น แป้นพิมพ์ภาษาที่ตัวเครื่องให้มาเหมือนกันค่ะ ก็มีเยอะ เลือกใช้งานได้ตามใจชอบ ไม่เจอก็ดาวน์โหลดเพิ่มได้ใน Play Store แต่ที่ให้มาก็เยอะแล้วนะคะ มีอะไรอีก อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ จะเป็นชื่อรุ่นเวอร์ชั่นระบบอะไรนะคะ ดูได้ในเมนูนี้ ต่อไปดู เมนูอะไรดี เข้าเมนูกล้องแล้วกันนะคะ กล้องหน้า ให้มาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหลังจะ 13 ล้านพิกเซลพร้อมแฟลชนะคะ ก็จะ เป็น auto focus นะคะ กล้องหลัง ความคมชัดก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นสีสดๆหน่อยจะได้เห็นชัด อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ให้มานะคะ ก็มีลูกเล่นต่างๆให้นะคะ ปรับแต่งมี โหมด HDR นะคะ โหมด Face Beauty ก็ไปปรับแต่งเล่นเอาเอง ก็เป็นว่าจบแล้วนะคะ การแกะกล่องโทรศัพท์มือถือ INOVO I 615 A9 อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ